สวัสดีครับทุกคน อันนี้ผมแดนนะครับ วันนี้ผมจะมีวิดีโอที่ไม่ใช่เป็นการเล่นเกมนะครับ แต่เป็นอีกอย่างที่ผมชอบมากเลย นั่นคือการยิงปืนนะครับ แล้วปีที่แล้วนะครับ เดือน November เดือน 11 ปี 2015 เนี่ยผมได้ลงคอร์สยิงปืน ชื่อว่า Anti-Ambush from Vehicle สอนโดยครูโก้นะครับ คอร์สอันนี้คือการยิงปืนจากรถนะครับ สมมุติว่าเราโดนโจมตีจากรถเนี่ยเราควรจะทำยังไง เราควรจะหลบตรงไหน อันนี้ผมไปเรียนที่ชลบุรีนะครับกับครูโก้ บอกได้เลยว่าคอร์สนี้มันไม่ใช่คอร์สที่ง่ายๆนะครับ ถ้าใครสนใจจะลงเรียนนะครับ อาจจะต้องมีเรียน basic ก่อนที่จะไปลงคอร์สแบบนี้ วิดีโอนี้ไม่ใช่รีวิวนะครับ แต่แค่เป็นภาพเฉยๆที่ผมไปยิงปืนนะครับ ผมไม่ได้เก่งพอที่จะมารีวิวคอร์สแบบนี้นะครับ แต่เป็นภาพความมันของวันนั้น วิดีโอนี้ทั้งหมดจะมี 4 วิดีโอนะครับ จะมี 4 อันที่เป็น contact left contact right นะครับ ศัตรูอยู่ซ้ายศัตรูอยู่ขวา แล้วก็เรานั่งอยู่ตรงที่คนขับรถ หรือว่าเรานั่งอยู่ตรงที่ ผู้โดยสารนะครับผม แล้วก็วิดีโออันสุดท้ายนะครับ จะเป็นสอบของวันนั้นที่ผมจะพูดถึงอันนี้อีกที ยังไงก็ตามครับ วิดีโออันนี้ อย่าไปทำตามนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ฝึกมาดี หรือว่าไม่มีครูสอนที่ดีนะครับ แนะนำนะครับอันค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน ยังไง ไปดูวิดีโอนี้ละกันนะครับ ขอให้ดูแล้วสนุกเหมือนที่ผมได้ไปลงคอร์สนะครับ ยังไงถ้าชอบฝากคอมเมนต์ด้วย แล้วก็กดไลค์กด subscribe ครับ ลองไปดูกันครับ ขอบคุณมาก
แตกเลย เร็ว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  นี่ ไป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 ต่ำต่ำ Reloading! ต่ำต่ำต่ำ ไปไปไป บนสามล่างสามนะ นี่ลงไปเลยนี่พับเข่าไว้ อัดเลยเดิน เยี่ยมไปเลย
Front clear!
Rear clear. เยี่ยม ลุกยืน unload เยี่ยมมากเยี่ยมมากอย่างนี้ Contact left Contact left เร็ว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  แล้วลงไปก้มต่ำนี่ Reload Reloading! ก้มต่ำต่ำนั่น เยี่ยม เยี่ยม
Clear! Back clear!
เยี่ยมมากลุกขึ้นมา unload คล่องคล่องคล่องเยี่ยมมากเลย Contact left! Contact left! No, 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 no.
Reload
Reload!
ดังแล้ว อันนี้โหลดให้เร็ว ยิงปืนแน่นๆ เอ้ยไปล่างแล้ว Cover ไว้ดิอันแน่น เยี่ยม
Back, front clear!
เยี่ยม ลุกขึ้นมาอัน Contact right! Contact right! Contact right! ไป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 แล้ว เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอ้ Reload Reload
Reload!
ต่ำต่ำ ลงไปเลยได้เข้าที่ไว้นี่อัดเลย เยี่ยม
Back clear!
โอเคครับลุกขึ้นมา unload ดีมาก
วิดีโอสุดท้ายจะเป็นการสอบของวันนั้น มันจะรวมทุกอย่างที่เราเรียนมาใน Anti-Ambush from Vehicle นะครับ แต่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ malfunction หรือว่าเวลากระสุนยิงไม่ออกเราควรจะทำยังไงนะครับมันจะมี malfunction 2 แบบนะครับ จะมีแบบ tap rack and bang คือเวลายิงไม่ออกก็แค่ตบแม็กดึงสไลด์ก็ยิงต่อ หรือว่า double feed นะครับ อันนั้นก็อาจจะต้องดึงแม็กออกมาเคลียร์แล้วก็ใส่แม็กกลับเข้าไป ทั้งหมดรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะมี 8 malfunction ไงก็ตาม ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าผมควรจะทำอีกไหม แล้วไลค์กับ subscribe จะดีมากเลยนะครับ ยังไงลองไปดูวิดีโอนะครับ ว่าเป็นยังไง ขอบคุณมากครับ
ปืน เร็ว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  นี่ เยี่ยม
Contact right!
แก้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 นี่ ไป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 
Contact left!
นี่ไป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 
Contact right!
เย้แก้ไปแก้ไป เยี่ยม นี่ แก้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  นี่ ตาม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  นี่นี่นี่
Reload!
เยี่ยม ไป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 
Contact right!
นี่ เยี่ยม นี่
Contact left.
แกไปแกไปแกไปดี ดี ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำ ดี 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 เยี่ยม
Clear.
เก่งมาก โอเคเลย
รู้สึกมันยาว